บาดแลนด์ นิวเม็กซิโก ช่วงเวลาสักแห่งในอนาคต Redmond เราติดแงกอยู่ในสงครามบ้าๆนี่มาเป็นร้อยปีแล้วนะ พวกเราไม่มีทายาทและเวลาของเราก็กำลังจะหมด ก็เพราะไอการตบตีไร้แก่นสารนั่นแหละ ตระกูลแมนมันถึงจะตายไปพร้อมกับพวกเราอะ ฉันละเกียดที่ต้องพูดเหมือนนายรู้แล้วว่าฉันมีข้อเสนออะไร ฉันก็รังเกียจเหมือนกันละวะ แต่มันก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่เข้าท่าที่สุดแล้ว เราจะต้องช้าก่อนบูเทส ให้พวกคนงานออกไปก่อน ออกไป เดี๋ยวนี้ เลสมอน ฉันขอสงบศึกชั่วคราว และเราจะต้องสร้างเครื่องที่ทำให้พวกเรามีลูกได้ อืม เห็นด้วย ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่งอะ Redmond แผนนี้มันช่าง perfect เกินไปหรือเปล่า ก็บอกยากเนอะมันแทบจะหาที่ติไม่ได้จริงๆอะ ฉันเองก็ว่างั้น เธอเป็นอันตกลง ก็เอาสิ ฉันว่ามันอัศจรรย์จริงๆนะ Redmond ที่แกแนะนำให้จัดประชุมแล้วก็ไอ้จดหมายเปื้อนคราบน้ำตาที่แกส่งมา อะไรนะ แกน่ะสิที่ส่งจดหมายเปื้อนคราบน้ำตามา เฮ้ย
ท่านสุภาพบุรุษ ผมมีนามว่า Gray Mann ผมเป็นน้องชายของพวกคุณ และผมเองที่ส่งจดหมายพวกนั้น ต้องขอเสริมเข้าไปนิดหน่อยว่ามันทำให้พวกคุณกลายเป็นพวกวิปริตฝืนธรรมชาติไปตั้งสามสิบวินะ Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วย
Redmond ใครวะเนี่ย
ก็เพิ่งบอกไปว่าผม
ฉันยังไม่รู้ว่าบูเทส แต่เขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างเครื่องตั้งครรภ์ของเราแน่นอน เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ แกก็พอจะเป็นเรื่องเครื่องจักรใช่ไหม
<laughs> ใช่แล้ว
คฤหาสน์แมน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เออ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเมตตา อย่างน้อยเธอก็หยุดแหกปากสักที อย่างที่ฉันว่าไปมาดาบอสถ้าส่วนที่ถูกรุกรานเพิ่มเป็นทวีคูณ เราจำเป็นจะต้องมีอาวุธที่เราสามารถ
คุณแมนคะ ท่านคะ
มีอะไร
ภรรยาของท่าน คือว่า เธอ เธอไม่รอดค่ะ
เออ แล้วเด็กล่ะ
เด็กๆค่ะท่าน ชายทั้งสามคน
ดี อย่างน้อยเธอก็ทำอะไรดีๆเป็นบ้าง พาฉันไปหาพวกเขา กำยำตื่นตัวหล่อเหลา อืม ใช้ได้ แต่เดี๋ยวนะ คนที่สามอยู่ไหน
ท่านคะ คือ เขาออกมาตัวเล็กมาก แล้วก็มีบางอย่างที่ท่านควรจะรู้เกี่ยวกับเขา
ให้ฉันดูเขา
เขาพูดได้ค่ะท่าน
หวัดดีป๊าป๋า
เฮ้ย เอาขี้เถ้ายัดปากมัน ทันใดนั้นเอง อินทรีประจันบาน ไอ้นกบ้าเอ้ย ฉันจะเอาขี้เถ้ายัดปากพวกแกทั้งคู่เลย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันเรียนมาตั้งแต่อยู่ในรกฟังเสียงจากแม่ของเรา
แกพูดได้ตั้งแต่เกิดเนี่ยนะ
แถมฉันยังคิดค้นรูปแบบใหม่ของพีชคณิตเพื่อฆ่าเวลา แม่พวกเราคลอดช้าถ้าคุณยังจำได้ แต่กระนั้นผมยังเกิดมาอ่อนแอและทำให้พ่อของพวกคุณรับไม่ได้อย่างแรง แต่มันช่างโชคดีที่ผมรอดมาได้เพราะการลุกรานของนกอินทรีในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ผมถูกเลี้ยงมาโดยนกอินทรีเหมือนเป็นลูกแท้ๆเปราะบางไร้ความช่วยเหลือต้องกินตัวด้วงและหนูเป็นอาหารต้องยอมรับที่จะอยู่กับลูกๆของเธอ ซุกกายอบอุ่นในยามดึกด้วยหน้าอกขนฟูของเธอ และเมื่อผมแข็งแกร่งขึ้นพี่ชาย ผมกินเธอและลูกๆของเธอก่อนที่จะคลานเข้าสู่สังคมแห่งอารยธรรม ผมไม่โง่เง่าเอาแต่ใจเหมือนพวกคุณ ผมสร้างอาณาจักรของผม ผมได้เรียนรู้ผมได้วางแผนและผมก็ได้รอคอย จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งร้อยกับอีกสิบห้าปีผมได้เฝ้าดูคุณทั้งสองคนถลุงทรัพย์สมบัติของพ่อให้ตายเถอะพวกคุณเพิ่งซื้อราโมไปทั้งเมืองแต่กลับบินมานิวเม็กซิโกเพื่อการประชุม
เออตามจริงแล้วเราก็แค่เช่ามัน
และตลอดมาพวกคุณได้เอาแต่ทำสงครามเพื่อแย่งชิงบ่อกรวดไร้ค่า พวกคุณไม่เคยคิดถึงกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงที่พวกคุณมีมาตั้งแต่เกิด
สิ่งเดียวบนพื้นที่กันดารนี้ ที่คู่ควรแก่การต่อสู้เพื่อให้ได้มันมา
หกร้อยหกสิบเจ็ด หกร้อยหกสิบแปด ไม่เอาละแขนซ้าย แขนขวาทำให้แกขายหน้ามาแล้ว ดึงน้ำหนักออกมา
บ่อก้อนกรวดไร้ค่างั้นเหรอ แกต่างหากที่โง่ ใครก็ตามที่ได้บ่อนั่นจะได้เป็นพระเจ้า แกคิดว่าอะไรเป็นต้นกำเนิดของพลังงานไอ้น้ำให้โลก
ถ่านหิน
ไม่ไม่ก้อนกรวด
ไม่ใช่มันคือถ่านหินต้องบอกว่าเคยเป็นแต่ตอนนี้เครื่องจักรใช้น้ำมันกันหมดแล้ว
น้ำมันกรวดเหรอยังไงมันก็เป็นก้อนกรวดอยู่ดี
ฉันหมายถึงน้ำมันและไม่ใช่ก้อนกรวดแน่นอน
บ้าแล้วเราจะทำยังไงถ้าไอ้ก้อนกรวดเหลวนั่นหมดไปอะยังไงฉันก็ยังมีก้อนกรวดเราแค่จะต้องสร้างเครื่องจักรที่เปลี่ยนก้อนกรวดให้เป็นถ่านหินและถ่านหินนั่นจะเป็นพลังงานให้เราเครื่องสำคัญของเราดังนั้นเราจะ ไม่ต้องห่วงเขาแค่ตายไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมา
อืม ไม่ ฉันคิดว่าฉันได้ยินมาพอแล้วนะ
อย่าเลยนะขอร้องเรายังมีก้อนกรวดอีกมากให้เราสู้กันเรายัง